If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind in the darkness?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JIP CL TV เย้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจิ๊บก็อยู่ที่รีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็มานอนพักที่นี่คืนนึงเนาะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่งกลับมาจากการทำงานที่ต่างประเทศนะคะ นู่นเลยนะคะ นอนสลบสลายอยู่นู่นเลยนะคะ หมดสภาพเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจิ๊บก็จะมารีวิวสกูชี่ที่เอาติดมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ หรือติดมาเที่ยวนั่นเองนะคะ ก็จะมีชิ้นไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ let's go แล้วก็ขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมารีวิวบรรยากาศรีสอร์ทนะคะ ยามเช้านะคะ ทั้งในห้องและก็นอกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มาดูสกูชี่กันก่อนดีกว่ากล่องนี้เลยนะ ก็จะเป็นบังปอนคาบิบราซานะคะนุ่มมาก จะขอเร่งคลิปนิดนึงเนาะจะได้ไม่ยาวค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ถั่ว ก็จะเป็นมินิโมโรริ bun นะคะ เต่านะ นี่ก็ต้องไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือมิลลี่ไอบูม มินิซาลาเปาของคลิปดูนะคะ มีเบิร์ดรอยบูมนะ โรคีจี้ ก็จะเป็นแท็กนะคะ จะเป็นไข่นะ เป็นของลูซิโอเดอะพาริเซียนะคะ เต้าหู้ แครกเกอร์แมว ต้นเงินของแบรนด์เมโคดีช็อปนะคะ และชิ้นสุดท้ายของวันนี้ก็คือแพนด้า bun ค่ะ เป็นแพนด้าเมลอน bun นะ slow มากก็เร็วมานะก็หมดไปแล้วนะคะกับสกูชี่ที่ติดมาเที่ยวด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆ หรือว่าก็ยาวนิดนึงเนาะก็โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวบรรยากาศของรีสอร์ทตอนเช้าให้ดูเนาะแล้วก็พี่สาวจิ๊บนะคะกลับมาจากประเทศเกาหลีนะคะ ก็ซื้อตุ๊กตามาฝากตั้ง4ตัวเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังปรับความเข้าใจกับนีโมนะคะ ตุ๊กตาของจิ๊บอยู่นะคะ ตุ๊กตาตัวโปรดเนาะหรือว่าปลาการ์ตูนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวว่าจะมารีวิวให้ดูนะคะ ได้มาตั้ง4ตัวเนี่ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ก็รีวิวไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพ่อกับพี่สาวยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> นี่บรรยากาศมืดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้นอก